หนึ่งชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกพี่น้องโอ้แหมหมดแล้วบัดนี้เอาพอจะออกมาลองดู สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านมาแล้วมาแล้ว Savang Channel เฮามื้อนี้นะมื้อนี้เฮาสิมีเมนูบาร์บีคิวหมูน้อยว่าซั่นหรือว่าตู small pig นั่นแหละพี่น้องตูประมาณสิบห้า สิบห้า สิบหกพาวนี่นะพอเฮาไปซื้อมาจากเมืองฮามิลตันหากันมาฮอด ไปว่าห้านเขาเจ้าเฮ็ดให้เรียบร้อยเบิดเฮาบ่ได้มาครัวมาหยังดอกมีแต่เฮามาแล้วก็จัดการเอาเครื่องเอาหยังทาปิ้งบาร์บีคิวโลดเอามาติดตามเบิ่งเด้อว่ามันอยู่ไสตัวหมูน้อยเฮาตามมาเบิ่งเลยสมเทียบมาส่งอันนี้อันเดียวมันสิแซ่บกว่ากันเอาพวกเมียครัวเพิ่นจัดการไปเฮาเขาเครื่องนี้เพิ่นลองทดลองอบอยู่ในเฮือนอีกเครื่องนึงเฮาสิไปปิ้งบาร์บีคิวเตาถ่านเนาะโอเคเอาเจ๊ใหญ่เฮาจัดการไฟนี่เตรียมยังนี่โอ้เตรียมยังอันนี้
อันนี้นะขอบคุณ
เอาปิ้งหมูเยอะๆเขาพุ่นเข้ากันนะเว้นตำบักหุ่งวะ
ตำห้องแบบนี
โอ้้
อาหารกินตลอด
อาหารกินตลอด
ก็ต้องแข่งกัน
เครื่องนี้เขาจะเอาไปปิ้งเตาถ่านอยู่นอกเฉพาะเครื่องหลังอันนี้เครื่องอย่างนี้เครื่องหลังเนาะเออเครื่องหน้าเขาปิ้งเตาอบอยู่ในเฮือนเครื่องหลังนี่เขาสิไปปิ้งเตาถ่านอยู่นอกแล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่าสองปิ้งแบบนี้ว่าตัวใดมันสิแซ่บกว่ากันเขาจะค่อยมาติดตามเบิ่งเด้ออ้าวโอเคโอ้หลังจากอบไปได้ประมาณเท่าไหร่นี่เกือบชั่วโมงละไฟอ่อนสุดพี่น้องเลยพุ่นนะโอ้โธสีแดงแต่ข้างนอกยังบ่ได้ดังท่านปานนี้อันนี้เขายังเริ่ม
อาจจะเริ่มกินกันอีกก็
ห่วยกินสองแบบวะ <laughs> โอ้มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องอืม
นะ
โทษโทษโทษแดงเป็นตาแซ่บอ้าวจะเข้ามาติดตามกันเบิ่งอีกว่าสิเป็นจังได๋เพิ่นสิปีนเบื้องแล้วบ่ปีนแล้วบ่นี่
เออ
พอปีนแล้วได้น่ะห้อยไฟนี่มีหยังนี่ตำหยังมาดาม
เจียวหน่อไม้ส้ม
โอ้โธมาเบิ่งใกล้ๆดูแจ่วหน่อไม้ส้มปาดที่ตัวบ่ธรรมดานี่ก็ได้อ้าวมีแต่แนวกินพี่น้องไอ้มื้อนี้นะฝนตกไปใส่บ่ใส่บ่ได้มื้อนี้นะไปได้อาจจะมีหลังจากปิ้นโธเป็นตาแซ่บน้ำลายออกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัวปิ้ง
พวกคือว่าเอาไม้เอากระดูกออกหน่อยปีเปลือก
ปิ้งปิ้งเตาถ่านยังยังบ่ได้ดังถ่านวันนี้สิได้กินทางนี้ก่อนได้นี่นะนี่อันนี้อาจจะหน่อยมาเบิ่งอีกประมาณครึ่งชั่วโมงอ้าวเอื้อยไงครับมันสิปิดฝาแล้วบัดนี้กรึบนี่หันมาทางนี้
มีข้าวปุ้นอีก
เสื้อเหลืองให้ยังนี่บัดนี้เนี่ยฟักบักฮุงตำบักฮุงหวะฮะ
ซอยซอยอย่ามาฟัง
ซอยบักฮุงบ่อืมซอยบักฮุงก็
จะได้ฝรั่งได้ยิน
ซอยบักฮุงสิตำบักฮุงแม่นไฟมาดามสมสมัยมาทางมาดามปานีให้ยังก็นี่มาดามปานี เจียวน้ำไม่ส้มมึงดูโธ่อย่าลืมผักขาวทองบ้านสมสมัยเด้อ
โอ้ยบ้านข่อยก็มี
มีขึ้นกันปะโอ้โธ่ สู่ สู่แต่เอเห็นมีอายแล้วนี่เนาะอ้าวถ้าเบิ่ง
เอ้าหน่วยกับปุ้นนี่นี่เด้
มาทางมาดามแก้วครับมันไฟข้าวปุ้นโอ้โธ่
เออข้าวปุ้นแล้วก็
มีแต่แนวกินมื้อนี่
โอ้อันนั้นกาแฟน้ำเย็น
มีแต่ข้าวปุ้นแนวกินเลยแต่ว่าข้างๆมันหมูว่าหั่นหมูยังเออตัวนี้เฮาเฮามักไว้
เออเออตัวนี้เออตัวนี้หอกหม้อ
เฮามักไว้เฮามักไว้นั่นน่ะ
นี่จะแนวกิน
โอ้มีแต่แนวกินมื้อนี้อ้วนแน่ๆมาอาทิตย์นึงโอ้มากลับคืนมาตัวนี้มักประมาณสองชั่วโมงแล้วจังสิปิ้งตัวนี้ว่าซั่นอ่าจะค่อยมาติดตามชมผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงโอ้โหสีพี่น้องดูสีสดใส น่ารับประทานโอ้โห นี่ สวยสวยงามงามอ้าวเพิ่นสิปิ้นแล้วบัดนี้อ้าวปิ้น
เอามาแม่มาปิ้ง
มาปิ้นไฟปิ้นนะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว
มันกรอบพอดี
นี่มาเบิ่งทับเบิ่งทับปิ้นทางนั้นขึ้นมาปิ้นทางนี้ลงอีกก็โอเคแล้วบัดนี้นะ อ้าวปิ้นปิ้นปิ้นโอ้พอดีใส่เบิดตัวก็ได้นะนะคันสิเว้าเลยนะ
ใส่คนละครึ่งจังซี่เนาะ
อืม
นี่นี่นี่
โอ้โถหมดธรรมดาสีเนี่ยพวกนะ
นี่มันกรอบนี่มันกรอบนี่
อ้าว เออทางทางนี้บัดนี้อ้าวอัดตัวนี้อีกประมาณ
มันมันพอดีแหละเอาไหมบ่ต้องใส่เนี่ยใส่อ่อนๆเออพอดี
เอาอีกชั่วโมงนึงบัดนี้นะ อีกชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกพี่น้องโอ้แหมหมดแล้วบัดนี้เอาพอเจียวออกมาลองดูสุกหรือยังจัดการ สิไม่แหก โอ้นานได้กินนะมันต้องเป็นมือพวกนั้นเนาะ <laughs> โอ้โถน้ำมันย่อยโอ้ไหน โอ้มันหนาวะฮะ
เออแหละ
มีดดอกใหญ่ๆจังอยู่ใส่อยู่นอกเหรอ้
โอ ประมาณอบมาได้ประมาณสองสามชั่วโมงพี่น้องเที่ยวเบิ่งอยู่นี่
โอ้มันขอบเด้
นาน
มีดมีดดอกใหญ่อยู่นอกอ่ะ
เบิ่งอยู่นี่ก็มี
นี่ก็มี
ตัวนี้เป็นทางหลังหรือทางหน้าตัวนี้
โอ้ยกันหนาว
โอ้ทางหลังว่าตัวนี้
ล้างจะก็เบิ่งห่างมันสิกระดี
เขาเลยว่าพิษตอนนี้คุกไงเพิ่นกำลังเช็คว่าสุกหรือยัง เบิ่งหน้าตาคุกมาจากมอนทรีออลนะบ่ธรรมดาเนี่ย
ข่าวมันนั่น้สุกแล้ว
โอ สุกแล้วตัวหั่นนะมึงดูแต่มันบ่กรอบซื่อมึงดูโอ้ยโอเคแล้ว
สุกแล้วเนาะเขาสิเอาอะไร
เอานั่นห่อไว้บัดนี้แล้วก็เอาตัวนั้นมาใส่เออนี่นี่
ลองมือ
ลองเบิ่งลอง
ลองเบิ่งลองเบิ่งปาดเบิ่งหั่นน่ะเออนี่ โอ้โอ้มันดุนได้สามชั่วโมงมันก็สุก
โอ้สุกแล้ว
โอ้น้ำอะไร
ก็เบิ่งข่าวมันแรงนะ
โอ้สุกแล้วนี่ได้เรื่องแล้วเออป้า
เราได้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 เอา ได้เรื่อง
สุกแล้วจ้านี่โอ้หางงอลองคองเลยนะครับน้องนี่
เอาแม่มาลิมาจัดการเดียว
อ้าวตอนนี้เปลี่ยนคุกซับเปลี่ยนตัวใหม่เข้า
เอามาชิมก่อนมาชิมก่อนชิมก่อนถ้ามันบ่นัวเขาจะชิมตัวนั้น
เออเปลี่ยน เออ เปลี่ยนเปลี่ยนตัวใหม่เข้าที่แรกว่าสิอบอยู่นอกเขาเปลี่ยนแผนแล้วบ่นี่
เออเป็นแต่อันนี้แซ่บกว่ามันกรอบข้างใน
เออบ่บ่ไปปิ้งอยู่นอกไผก็บ่อยากไปนอกย่าน
มันฮ้อน
ย่านหน้าดำบ่แม่นฮ้อนย่านหน้าดำเออ
เอาชิม
เฮาก็อยากเข้ากล้องน้ำหน่อยนึงคือกันเนาะบ่เห็นหน้าเห็นตาได้พุ่นอ้าวผู้ทายนี่หน้าอยากใหญ่กว่าหมู่นี่บ่คักบ่
แซ่บ แซ่บแซ่บ
เขาอ่ะเขาเจ้าไปใส่กันหุ่นเด็กน้อยน่ะ
มาแล้วมาห้องเขา
มาแล้ววะ
ปิ้งหมูแล้วก็
เขามาเอาเลย
มาโลดอืม
แซ่บแซ่บ
บ่หมูน้อยจังได้เรื่องเนาะเห็นบ่อืมคันเอาตัวใหญ่มันหยาบเห็นบ่นี่ดิใช้เมียครัวเฮานี่จัดการได้เรื่องได้เรื่อง
ยากแล้ว พวกน้อยยังอยู่นอกวะเจ้าไปได้
ฮะ
เอามาฝากเขาสิไปตำเกี๊ยวส้มให้
อืมแล้วบ่ธรรมดา
ลูกเขาสิตัดเอาดอก
เอาหน่อยจะเอาซีอิ๊วดำดีบ่
นิ้วดำๆใส่หนัง
ซีอิ๊วดำเพิ่นอยากให้มันแดงอืม
เออโอเค
อันนี้มันโพงหลังสุกไปแล้วบัดนี้เฮาทีแรกเฮาว่าสิเอาไปปิ้งอยู่นอกใส่ถ่านบัดนี้อยู่ในมันแซ่บก่อนก็เลยพากันเปลี่ยนโครงการอ้าวคุกใหม่เฮาเริ่มอันนี้อันนี้ต้นหน้าหลงตัวนั้นมันเป็นต้นหลังเนาะอันนี้มีกระดูกข้างอยู่นี่ตัวนี้
เออ
เพิ่นสิเติมปรุงอีกหน่อยนึงเพิ่นว่า
บ่แม่นนะบ่บ่ดำนะ
เพิ่นว่ายังยังบ่นัวคักปล่อยใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปอีกคุกใหญ่ฮะเพิ่นชีมึงเปียงทางหน้าว่าเออเปียงทางหลังมันยังบ่นัวคักปานใดบัดนี้เพิ่นมาใส่ซีอิ๊วเติม
มันแดง
เออให้มันแดงว่าซั่นเออตัวนี้มันเปียงเปียงทางหน้าเพราะมีกระดูกข้างเฮาหลงสุดแล้วนี่เฮาเลยว่าตัวนั้นเป็นทางอันน่ะเฮาคิดว่าตัวนี้เป็นอันนี้เป็นทางหลังอันนี้มีหางน้อยๆอยู่นี่นี่
เดี๋ยวจะเอาเข่า
สองมือเจ้ารุ่นแล้วเออเอามือตัวข้างหน้าเนาะตัวนี้เนาะทางหน้าที่แรกเขาเรียกว่าเป็นทางหลังตัวนี้มีกระดูกข้างตัวนี้เอามาลองเบิ่งตัวนี้ก็ประมาณสามชั่วโมงพุ่นละนี่เฮาสิให้เบิ่งไปเทื่อละน้อยละน้อยเอาเริ่มสตาร์ทได้ไฟก็เปิดละเพราะว่าเขาเปลี่ยนแผนที่แรกเขาสิไปดังทานก็เลยว่าตัวอยู่ในนี่มันได้เป็นตาแซ่บซีมือแซ่บก่อนก็เลยว่าปิ้งอยู่นี่เลยเนาะเอาจะคอยติดตามไปยาวๆตัวนี้แม่นเปียงข้างหลังหลังจากวัดสุกซับเรียบร้อยโอ้หน้าเจี๊ยะจังเลยนะพี่น้องนะขอน้ำลายออกน้ำลายโอ้น้ำลายออกน้ำลายออกพี่น้องเลยนี่อันนี้เป็นเปียงแรกกับที่พากันชิมไปสักก่อนนะถ้าเปียงสองนี่ประมาณอีกสามชั่วโมงพุ่นละ
พี่น้องเมืองลาวก็ให้มาทุกคน
อืม โอ้พี่น้องลามาบริคาโควิดจะมาเถิดย่านติดโควิดอันนี้มันหลังจากที่เพิ่นซับเรียบร้อยอ้าวจะคอยติดตามมึงเปียงโตไปเอามารอมันกันเด้อโอ้โหอร่อยจังเลยอืมแซ่บแท้ดีเลยนัวเนาะเป็นน้ำคนคนเอือบเลยนี่เด้อเมมาริโง่ฝีมือในเรื่องอืม อันนี้มันซีมเนาะยังไม่ได้กินเท่านี้นะขอซีมก่อนพอซุกครึ่งเดียวนี่อีกครึ่งหนึ่งอืมโอเคนี่แม่นเปียงที่สองครึ่งครึ่งหน้าหลังจากที่ว่าสามสิบนาทีพี่น้องผ่านไปซื่อๆเห็นบ่โอ้โหเอาปีนดูเอ้ยบัดนี้นะมันสิปีนได้บัดนี้ปีนบึบเอาจับซอยกันสองคนวะถุงมือมีอันเดียวนั่นวะนะ
นี่อันเดียว
เอาให้จังได้บัดนี้
อันนั้นไม่ขีบแล้วก็เอาไหมไหม
เอาไม้คีบมาปีนดูปีนบึบนี่จับบ่ได้หรอวะ
มันห่อ
บ่ได้เอาคีบเอาปีนบึบโอ้ได้เรื่องพี่น้องอยู่ข้างในนี่ก็เลยบ่ธรรมดาบึบเอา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 โอ้โธอันมีอันนี้นะกับโบจับอันนี้ <laughs> เจ้ามีถุงมือนะโอ้มีการควรเกิดขึ้น <laughs> มันไปถูกไฟไอ้นี่อ้าวเข้าไปอีกจะครึ่งชั่วโมงเราจะมาดูกันใหม่นะครับเอานี่เที่ยงที่สองปิดกรึบ
ปากจะปาก
โบฟ้าวะอืมโอเคเที่ยวได้วันนี้เป็นยังไงเออกับขอบปุ่นในเรื่องแล้วนี่
กินข้าวปุ้นเนาะ
กินไปเรื่อยๆเลยครับนะคุณมี
อ้าวพอดีอ่ะ
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกตัวนี้นะโอ้บ่ธรรมดาน้ำจิ้มซีฟู้ดพูดตำข้าวปุ้นใส่ขนมจีนนี่วะนี่นะโอ้โธนี่ตำมะรุงตำมะรุงนะครับฝีมือนี่เอาคักเลยเว้ยตำมะฮุงกับปิ้งหมูน้อยพี่น้องเลยสุดเท่านั้นสุดเท่านั้นตำมะฮุงกับหมูน้อยรู้แล้วผุ่นโอ้สัตว์คนหมูอีกนี่หมูปิ้นปิ้นเองอีกซะด้วยอันนี้มีอย่างตำหมักฮุงนี่ป้าดที่ตัวพี่น้องเลยอันนี้มีเจียวนอส้มอีกโอ้โห
บ่ออกบ่เข้าเจ้าเป็นได
ผัดเครื่องในโอ้ยมีแต่แนวคักๆมามาเอาลุยบันนี้เขานะนี่แต่ว่าหมูเครื่องเดียวนึงมีหมูครึ่งเดียว
น้องเกียว
ครึ่งหนึ่งยังปิ้งอยู่เอากินครึ่งนี้เขานะ
มีอย่างเด็ก
โอ้กินเออกระปุ้นพอแล้วค่อยกันเลยครับตำมะฮุงนะเออจัดการเองดอก
แซ่บบ่แซ่บแซ่บเอา
เออแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย
จะได้เบบี้มันถามไม่ตู้แซ่บบ่
โอ้จักกินอย่างกันหลายอันพูดนะของกินนะตายหมูน้อยปิ้นปิ้งเอาเด้อนี่นะ
สามคนนะผม
แจ่วน้ำไม่ส้มตำหมักลุงตำหมักแล้วก็
นี่นะนะนี่ก็
โอ้ย
อืมเอาไปแม่
ถ้าเขา แซ่บอยู่บ่นี่
หมูหน่อยๆเนาะกรอบ
สองตู้นี่แซ่บบ่
โอ้ครับ
มาเด้อมาเด้อไผสิกิน
อร่อยแล้ว
เบิ่งเบิ่งคลิปของฮงน่ะเฮ็ดก้อยแลนนั่นน่ะ เอาเราเบิ่งแล้วเบิ่งอีกโอ้ยว่ะ ก้อยแลนมันของคนบุ้มเฮ็ดเนาะ เอาเกลือมาห้อยห้อยห้อยน่ะ ซอยผักชีหัวหอมลงใส่บุหรี่กบก้อยห้อยน้ำปลาแดกบีบผักนาวใส่เกลือห้อย
สี่คนกินมาโท
สาวสาวแล้วก็จิ้มกับ
กินหมูหมูปิ้นแล้วเด้อหมูนะ
ยกโป้ปึ๊บ
เอาหมูซื้อหมูน้อยมาปิ้น
กินไปแล้วบ่ต้องไหลมันยกเยอะเลยนะแซ่บประเทศนะ
มาปิ้ง มาอบเอา แซ่บ
โอ้โห อาหารคนผมเนาะ ก็มันแซ่บ
สี่คน สี่คนกิน ไอ้เอ๋บ่มาได้เนาะ
มาเด้อ
มาเด้อ
โนมาเด้อ
มนมาบ่
ช่วงนี้เขากินตำบักหุ่ง
กินตำบักหุ่ง
ช่วงอื่นก็กินเขา
กินปิ้งหมู
แรกกินบนมือ
ปิ้งหมูหมูน้อย เอามาอบ แล้วก็คน
ละเอียด ละเอียด
แซ่บเด้อนะ หมูน้อยได้เลยนะหมูน้อยเอามาปิ้งเป็นเปียงบักง่ายแล้วเอามาซับนะ อันนี้แจ่วน้ำไม่ส้ม
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมช่อง Savang Channel เฮามาตลอดเนาะ สำหรับคลิป ปิ้นหมูน้อยเฮาก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะขอขอบมกขอบใจนำ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ว่าติดตามชม Savang Channel เฮามาตลอดเนาะ ช่วงนี้เฮาก็ลงคลิปหลายย้อนว่าเฮา มี vacation เนาะ เอาจังมาติดตามเบิ่งว่าเฮาสิมีคลิปหยังลงตอนต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีโชคดีทุกท่านบ๊ายบาย